สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน ผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวีนะครับวันนี้จะนำเสนอ สูตรวิ่งล่างสองตัวมาตัวนะครับ มาดูเลยครับเริ่มจากหนึ่งธันวา หกเจ็ดนะครับ เราเอาหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักหน่วย บวกกันสามครั้งนะครับแล้วก็ หลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ หลักแสนหกบวกกันสองครั้ง ได้สิบสอง นะครับสิบสองบวกกับ สามบวกกันสามครั้งกับเก้านะครับ สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดบวกกับ หนึ่งคือเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ คือหกหนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ก็ได้สองนะสองนับหนึ่งแต้มคือสาม ได้สองกับสามนะครับ งวดต่อมาก็ออก สองหนึ่งนะครับ ครับเข้าสองนะครับ มาที่หลักสิบนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับเลขล่าง สองตัวมาตัวนะครับนี่มาดู งวดสิบหกธันวาครับ ที่ออกศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามนะครับ หลักแสนก็คือศูนย์นะครับบวกกันกี่ครั้งก็ได้ศูนย์นะครับมาดูหลักหน่วยคือสาม สามสามเป็นเก้าบวกกันสองครั้งได้เก้านะ เก้าบวกกับ หลักหน่วย ของเลขท้ายสองตัวก็คือหนึ่งเป็นสิบนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ก็ได้ศูนย์เอาศูนย์มานะครับศูนย์ นับไปหนึ่งแต้มก็หนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ งวดต่อมาออกห้าหนึ่งครับ นะครับ หนึ่งเข้าครับมาอยู่หลักหน่วยครับ เลขเลขล่างนะครับ ครับมาดูงวด สองมกราคมหกแปดนะครับ เจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้านะครับ ล่างออกห้าหนึ่งนะครับนี่เอาหลักแสนนะครับก็คือเจ็ด บวกกันสองครั้งก็ได้สิบสี่ สิบสี่มาบวกกับอีกนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกกับสิบสี่นะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกกับสิบสี่ก็เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับบวกหนึ่งเป็นสี่สิบสอง นำเอาเลขสองมานะครับสองนับไปแต้มหนึ่งคือได้สาม ได้สองกับสามนะครับออก สองสามครับ มาทั้งสองตัวครับ นะครับสองตัวเลยครับ งวดที่ผ่านมาครับ อันนี้สิบเจ็ดมกราคมหกแปดนะครับที่ออกแปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้า ล่างออกสองสามนะครับ หลักแสนแปดนะครับบวกกันสองครั้งได้สิบหก สิบหก กับเก้าสามยี่สิบเจ็ด สิบหกกับ ยี่สิบเจ็ดนะครับ สิบหกกับยี่สิบเจ็ด อืม สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนะครับ สี่ได้สี่สิบสาม สี่สิบสามบวก กับอีกเลข อีกสาม สิบสามบวกอีกสามนะครับล่างออกสองสาม นะครับ สี่สิบสามบวกสามได้สี่สิบหกนะครับ ก็คือได้หกนับไปแต้มหนึ่งคือเจ็ดนะครับ จะออกอะไรครับได้หกกับเจ็ดนะครับล่างนะครับล่าง ก็ต้องรอหนึ่งกุมภาหกแปดนะครับ หนึ่งกุมภาหกแปด ว่าจะมาไหมนะระหว่างหกกับเจ็ดนะครับเลขล่าง จะมาไหมนี่สูตรใหม่นะครับสองสูตรที่ที่หลุดไปผมพับไว้แล้วครับ ถ้ากลับมาเข้าอีกก็จะ นำกลับมาเสนออีกนะครับสองสูตร ที่แล้วที่ว่าได้ห้ากับหกอันนึงได้สี่กับห้าไม่เข้านะครับไม่เข้างวดที่แล้วเลขล่างแต่เลขสูตรบนเข้าทั้งสองเลยครับทั้งสองนะครับ นะครับ สองสาม ได้สองหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งก็ได้ห้าหนึ่งออกมาห้าหนึ่ง นะครับ สองสาม ก็ได้สองสามมาสองตัวนะครับ ทั้งหมดล่าสุดนี้ได้หกเจ็ดนะครับ จะออกไหมก็ต้องรอหนึ่งกุมภาครับ จะมาดูอีกสูตรนะครับหลักร้อยหลักร้อยครับหลักร้อย นะครับ หลักร้อยนะครับ เริ่มสิบหกพฤศจิกายนนะครับสิบหกพฤศจิกาหกเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งนะครับ กับเลขท้าย สามตัวนะครับ ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สอง เลขท้ายสามตัวครั้งหมุนครั้งที่สองนะครับ ห้าห้าสี่เจ็ดนะครับห้าสี่เจ็ดนะครับ กับเลขท้ายวันที่หนึ่งคือหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ด ได้แปดนำแปดมานับไปแต้มได้เก้า ออก แปดสี่สามนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยเข้า หนึ่งธันวาครับหนึ่งธันวา หกเจ็ด หกหกเก้าแปดสี่สาม หลักร้อยครั้งหมุนครั้งที่สองนะครับไอ้หลักหน่วยครั้ง ท้ายสองตัวหมุนครั้งที่สองนะครับ หกห้าสี่นะหกห้าสี่นะครับนะครับ ท้ายวันที่หนึ่งก็คือสามแปดสี่สามนะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับเป็นเจ็ด นำเจ็ดมาได้นับไปอีกหนึ่งแต้มเป็นแปดนะครับ งวดต่อมาออกนะครับแปดหกสามครับ แปดเข้าครับ งวดสิบหกธันวาหกเจ็ดครับศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสาม เลขท้ายสามตัวหมุนครั้งที่สองนะครับสามสามเก้านะครับ สามสามเก้าเอาสามท้ายวันที่หนึ่งคือสามนะครับ บวกเก้า เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองได้ได้นำสองมานะครับ นำไปแต้มหนึ่งสามได้สองกับสาม เลขที่ออกสองศูนย์เก้าครับ สองศูนย์เก้าครับ สองเข้านะครับหลักร้อยนะครับ ไปสองมกราคมหกแปดครับเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้า เลขท้ายสามตัวหมุนครั้งที่สองก็คือสองเก้าเจ็ดนะครับ เอาเก้าบวกกับเจ็ดนะครับ ได้สิบหก เอาหกมาครับนับไปแต้มหนึ่งคือเจ็ดนะครับ เลขที่ออกที่ผ่านไปนั่นเองครับเจ็ดเจ็ดเก้าครับมาเบิ้ลเลยครับ เห็นไหมครับ เจ็ดเข้าหลักร้อยหลักสิบด้วยครับผม ครับ สิบเจ็ดมกราหกแปดออกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า เลขท้ายสามตัวหมุนครั้งที่สองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ มาดูนะครับเอาเก้าบวกกับเจ็ด ก็ได้สิบหกนำหกมานับไปแต้มหนึ่งคือเจ็ด งวดนี้จะมาไหมครับหลักร้อยหกกับเจ็ดนะครับ รอหนึ่งกุมภาหกแปดครับ ครับ วันนี้ลุ้นนะครับตรุษจีนขอให้ เพื่อนๆดวงเฮงกันทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดตามด้วยถ้าชอบนะครับ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับต้อนรับตรุษจีนต้อนรับปีหกแปดนี้ ขอให้โชคดีมีเงินใช้ท่านทุกคนนะครับสำหรับเพื่อนๆและ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ